สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บอลสเต็ปเซียนนะครับวันนี้มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับวิเคราะห์ฟันธงฟุตบอลกัน7คู่นะครับวันนี้เน้นหนักไปที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับรวมถึงฟุตบอลลีกแล้วก็บอลถ้วยต่างๆของลีกยุโรปนะครับเดี๋ยวมาฟันธงมาว่ากันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นผมแนะนำก่อนนะครับกับกลุ่ม VIP ของเรานะครับใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยต้องรีบเข้าเลยนะครับในกลุ่ม VIP นะครับทุกวันเนี่ยจะมีการแจกทีเด็ด VIP ด้วยนะครับรับรองว่าแม่นยำแน่นอนนะครับแล้วก็ทุกวันเนี่ยแอดมินก็จะมีการนำเล่นบอลสดทั้งวันด้วยนะครับรับรองว่าพาสมาชิกบวกกันทั้งวันแน่นอนนะครับใครเป็นคอบอลเป็นสายเชียร์สายลุ้นแนะนำว่าห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็เข้ามาจอยกลุ่มกันได้เลยนะครับสำหรับกลุ่ม VIP ของเรานะครับ วันนี้เราจะเริ่มต้นการฟันธงกันนะครับไปดูที่ศึกลาลิก้าสเปนกันก่อนนะครับคู่แรกก็จะเป็นแอตเลติโกมาดริดนะครับเปิดบ้านพบกับราโยบาเยกาโนเตะเวลา 2:30 อันดับตารางล่าสุดนะครับแอตมาดริดอันดับ3นะครับ63คะแนนก็ตอนนี้ตามจ่าฝูงบาร์ซ่าอยู่10คะแนนนะครับส่วนราโยเนี่ยอันดับ10นะครับ41คะแนนนะครับก็ถือว่าแต้มเนี่ยยังไม่ได้ห่างจากโซนพื้นที่ลุ้นไปเล่นบอลยุโรปเท่าไหร่นะครับยังเร่งเครื่องได้อยู่นะสำหรับราโยไปดูฟอร์ม5เกมหลังแอตมาดริดเนี่ยชนะ2เสมอ1แล้วก็แพ้2นะครับแมตช์ล่าสุดเนี่ยพลิกล็อกเลยนะครับบุกไปแพ้ลาพาลมา0-1โดนยิงช่วงนาที90เลยนะครับแอตมาดริดเนี่ยเป็นเกมที่แพ้แบบเหลือเชื่อมากส่วนราโยครับ5เกมหลังชนะ1เสมอ2แพ้2นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบาเลนเซียมา 1-1 ช่วงหลังราโยเองก็ผลงานสะดุดบ่อยนะครับผลงานก็แผ่วลงมาพอสมควร มาดูสถิติการเจอกันของคู่นี้5เกมหลังครับแอตมาดริดชนะได้3เกมแล้วก็เสมอกัน2เกมนะครับ แมตช์ล่าสุดเป็นราโยเปิดบ้านเสมอกับแอตมาดริดมา 1-1 มาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับแอตมาดริดเกมนี้รอเช็คฟิตยานโอบลักผู้รักษาประตูมือ1นะครับแล้วก็ปาโบบาริออสนะครับกองกลางส่วนตัวเจ็บเลยเนี่ยไม่มีนะก็ลุ้น2คนนี้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับส่วนราโยบายากาโนเกมนี้ไม่มีอับดุลมูมินนะครับกับโจนาธานมอนเตียวที่บาดเจ็บ แล้วก็มีรอเช็คฟิตเซคิโอคาเมโยนะครับ มาดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามครับแอตมาดริดเล่น 4-4-2 ประตูวันนี้จะเป็นฮวนมุสโซนะครับ กองหลังเป็นคาบี้กาลันนะครับแบ็กซ้ายแบ็กขวาเป็นมาโกสยอเรนเต้ คู่เซนเตอร์เป็นโรบินเลอโนมองครับยืนกับโคเซ่คิมิเนส แดนกลางจะมีคอนเนอร์กาลาเกอร์ครับโดริโกเดอปอลโกเก้แล้วก็จูเรโนซิเมโอเน่คู่หน้าเป็นฮูเลนอาวาเลสกับอเล็กซานเดอร์ซอลลอตนะครับ ส่วนราโยเล่น 4-4-2 นะครับประตูเป็นบาตาย่า กองหลังมีชาวาเลียครับซิสเลอเชอร์แล้วก็ลาติอู กองกลางมีอันบาโรบาเลนตินกัมบัวแล้วก็ฟรูโตสคู่หน้าเป็นดีอาร์สกับเอนเตกานะครับ แบบนี้เงื่อนไขออกมาที่แอตมาดริดครับยิง1ลูกยกนะครับบังคับต้องยิง2ประตูขึ้นไปนะ ผมว่าคู่นี้แอตมาดริดช่วงหลังผลงานก็ไม่คงเส้นคงวาเช่นเดียวกับราโยแต่ถ้าเทียบมาตรฐานกันแล้วเนี่ยแล้วก็ดูเรื่องของ head to head เนี่ยผมว่าน่าเชียร์ไปที่แอตมาดริดมากกว่านะครับเกมนี้มีลุ้นชนะเนี่ยอย่างน้อยผมว่าชนะแน่แต่จะชนะขาดความห่าง2ประตูหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ก็ต้องไปดูกันในเกมนะครับอย่างไรก็ตามสกอร์ 2-0 เนี่ยผมว่าน่าจะทำได้นะเชียร์ที่ทีมตราหมีนะครับส่วนสกอร์รวม น่าจะออกที่สกอร์ต่ำนะครับไม่น่าเกิน3ประตูสำหรับคู่นี้ ไปต่อคู่ที่2นะครับโอซาซูน่าพบกับเซบีย่าเตะเวลาเที่ยงคืน อันดับล่าสุดโอซาซูน่าอันดับ11นะครับ41คะแนน ส่วนเซบีย่าอันดับ15 37คะแนนนะครับเซบีย่าเนี่ยเหนือโซนตกชั้นอยู่แค่6แต้มเท่านั้นเองนะครับ ไปดูฟอร์ม5เกมหลังโอซาซูน่าชนะ2เสมอ2แพ้1นัดล่าสุดบุกไปชนะเรอัลบายาโดลิด3-2นะครับโอซาเนี่ยก็ชนะมา2เกมติดแล้วนะครับถือว่า กลับคืนฟอร์มได้อีกครั้งหนึ่งส่วนเซบีย่า5เกมหลังไม่ชนะใครเสมอ1แล้วแพ้ถึง4เกม นัดล่าสุดเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับอาราเบสไป 1-1 นะครับผลงานถือว่า ไม่ดีเลยนะครับเซบีย่าเนี่ยต้องมาลุ้นหนีตกชั้นกับเขาแล้วนะครับตอนนี้ สถิติการเจอกันของคู่นี้ครับ5เกมหลัง โอซาซูน่าชนะ1แล้วก็เสมอกันถึง4เกมเลยนะครับ แมตช์ล่าสุดเนี่ยเสมอที่บ้านของเซบีย่าไป1-1มาดูความพร้อมนะครับโอซาซูน่าเกมนี้ไม่มีจอห์นมอนคาโยล่าครับกับลาอูลกาเซียนะครับส่วนเซบีย่าขาดเนมันยากูเดลครับกองกลางตัวรับซึ่งติดโทษแบน รวมถึงเลเบนวากาสตองกีเนียนซูแล้วก็อากออาดัมเจ็บทั้งหมดนะครับไปดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามโอซาซูน่าเล่น 5-3-2 ประตูเป็นเซคิโอเอเรรา หลัง 5 มีเบโตเนสเอรันโดคาเตนาโบโยโมแล้วก็อาเลโซ กองกลางมีไอมาโอลอสนะครับลูคัสตอโลแล้วก็อีบันเยส คู่หน้าเป็นรูเบนกาเซียกับอันเต้บูดิเมียนะครับ ส่วนเซบีย่าวันนี้มาเล่น 4-2-3-1 ประตูเป็นออยานนีลันกองหลังแบ็กซ้ายเป็นอาเดียนเปเดลซ่านะครับทางขวาเป็นคาโมนา คู่เซนเตอร์เป็นมาติเนสกับบาเด้นะครับคู่กลางโลกองก้าจะเล่นกับอากูเม่ กลางลุกจะมีเอจูเก้ครับเปเก้แล้วก็ลูเคบาคิโอหน้าเป้าจะเป็นไอแซคโรเมโลนะครับ ปัญหาของเซบีย่าก็คือเขาไม่มีหน้าเป้านะก็ใช้ผู้เล่นปีกบ้างหรือว่ากองกลางตัวรุกเนี่ยขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้า false nine นะครับ มาดูเงื่อนไขเกมนี้ออกมาเป็นโอซาซูน่านะครับเหนือกว่าที่ 0.25 คู่นี้เจอกันช่วงหลังออกเสมอบ่อยมากนะผมว่าคู่นี้โอกาสเสมอ สูงมากนะครับน่าเชียร์ไปที่เซบีย่าครับทีมเยือน จะบุกมาเสมอได้1-1นะครับส่วนสกอร์รวมให้เชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับ ไปคู่ที่3ครับเลกาเนสเปิดบ้านพบกับจิโรนาเตะเวลาเที่ยงคืน อันดับล่าสุดเนี่ยถือว่าทั้ง2ทีมเป็นทีมหนีตายทั้งคู่นะครับเลกาเนสเป็นรองบวยครับอันดับ19มี29คะแนนส่วนจิโรนาอันดับ16 34คะแนนนะครับ จิโรนาเนี่ยนำโซนตกชั้นอยู่แค่3แต้มเท่านั้นเองนะครับ จากทีมที่เล่นแชมเปี้ยนลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาตอนนี้กลายเป็นว่าเป็นทีมหนีตกชั้นไปเรียบร้อยนะครับไปดูฟอร์ม5เกมหลังเลกาเนสเสมอ2แพ้3ไม่ชนะใคร นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเรอัลมาโยกา0-0นะครับ ส่วนจิโรนาเนี่ยชนะแค่เกมเดียวแล้วก็แพ้ถึง4เกมนะครับแล้วเกมที่ชนะเนี่ยเป็นเกมฟุตบอลถ้วยภูมิภาคด้วยนะโคป้าคาตาลุญญานะครับเป็นบอลถ้วยประจำแคว้นนะครับ ส่วนในลาลิก้าเกมล่าสุดเนี่ยจิโรนาเปิดบ้านแพ้เรอัลเบติส 1-3 นะครับ ผลงานถือว่าย่ำแย่มาก มาดูสถิติการเจอกันคู่นี้ 5 เกมหลังเนี่ยเป็นจิโรนาที่ดีกว่าชนะได้ 3 เกม เลกาเนสชนะ 1 เกมแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งนะครับ แมตช์ล่าสุดเป็นจิโรนาครับเปิดบ้านชนะเลกาเนสแบบสุดมันครับ 4-3 นะครับ มาดูความพร้อมของผู้เล่นครับเลกาเนสเกมนี้ขาดอีวานเนยูครับเอลิกฟานเกซ่าแล้วก็บอน่าบาริสิตรวมถึงรอเช็คฟิตมาติยานนาตาสิตนะครับกองหลังตัวเก่านะส่วนจิโรนาเกมนี้ครับขาดแค่ไบรอันคิวนะครับกองหน้าเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับมาดูผู้เล่นที่เข้าประจำสนามนะครับเลกาเนสเล่นระบบ 4-3-3 ประตูใช้มาโกดรามิโตวิชนะครับ กองหลังมีคาบี้เซนปอยริเยอร์แล้วก็โลซิเอนะครับกลางมีบาซานักทาเปียแล้วก็ซิเซ่หน้า3มีดิโอมองเดอาเดรียอันติแล้วก็ดิเอโก้นะครับ ส่วนจิโรนาในเล่นระบบ 4-2-3-1 ประตูใช้เปาโลกาซานิก้าหลังก็จะมีมิเกลโกเตเลสเกรชี่ดาลิบรินแล้วก็ฟานเชส คู่กลางเป็นอัสปิยากับอาตูนะครับกลางรุกจะเป็นมาตินเอเรล่าแล้วก็ซีกันคอฟหน้าเป้าวันนี้เป็นอาโนดันจูมานะครับ แมตช์นี้เงื่อนไขเนี่ยออกมาที่เสมอกันนะครับผมก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ออกหน้าเสมอได้สูงมากเลยนะครับเพราะว่า ช่วงหลังเนี่ยเป็น2ทีมที่ไม่ได้มีปัญญาชนะใครทั้งคู่เลยนะมีแต่เสมอกับแพ้นะครับแต่ถ้าจะให้เลือกทีมเชียร์เนี่ยผมยังเชื่อที่สถิติ head to head นะที่จิโรน่าดีกว่าขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนครับจิโรน่าน่าจะบุกมาเบียดชนะได้ 1-0 นะครับส่วนสกอร์รวมคู่นี้เกมรุกไม่ถือว่าดีทั้งคู่นะเชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับ ไปที่คู่ที่4นะครับเรอัลเบติสเปิดบ้านพบกับเรอัลบายาโดลิดนะครับเวลา 2:30 อันดับตอนนี้เรอัลเบติสอันดับ6นะครับ51คะแนนนะก็เกาะกลุ่มพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าอยู่มีลุ้นไปแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับถ้าเก็บ3แต้มได้ ส่วนเรอัลบายาโดลิดเนี่ยเป็นทีมบ๊วยครับ20นัด16คะแนน ตอนนี้ก็นับถอยหลังสู่การตกชั้นไปเรียบร้อยนะครับไม่น่าจะรอดนะ มาดูผลงาน5เกมหลังครับเรอัลเบติสชนะ2เสมอ2แพ้1นัดล่าสุดบุกไปชนะจิโรนาได้ 3-1 นะครับก็ถือว่าผลงานค่อนข้างดีนะสำหรับฤดูกาลนี้ของเรอัลเบติสนะครับส่วนเรอัลบายาโดลิดนะครับแพ้มาแล้ว6เกมติด นัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้โอซาซูน่า 2-3 นะครับเสียประตูเยอะมากครับสำหรับทีมบายาโดลิดในฤดูกาลนี้นะครับตอนนี้ประตูติดลบถึงลบ53ประตูนะ มาดูสถิติการเจอกันคู่นี้5เกมหลังเรอัลเบติสชนะ2ครับเสมอ2แล้วก็นัดล่าสุดเนี่ยเป็นเรอัลบายาโดลิดนะครับพลิกล็อกชนะเรอัลเบติสได้ 1-0 นะครับเมื่อช่วงมกราคมที่ผ่านมา มาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับเรอัลเบติสเกมนี้ไม่มีชิมิอาเวล่ามาร์คโรกาแล้วก็ริคาโดโรดิเกส เจ็บทั้งหมดนะครับรวมถึงรอเช็คฟิตเดียโกยอเรนเต้นะ ส่วนเรอัลบายาโดลิดนะครับเกมนี้ขาดคาวไฮครับประตูมือหนึ่งแล้วก็หลุยส์เปเรสแบ็คขวา รวมถึงรอเช็คฟิตเคนเนดีนะครับ ไปดูรายชื่อผู้เล่นที่เข้าไปจะลงสนามนะครับเรอัลเบติสเล่น 4-2-3-1 ประตูเป็นอาเดรียนนะครับกองหลังมีเปโรนาธานมาร์คบาต้าแล้วก็รุยเบาคู่กลางจะเป็นปาโบฟอร์นาวยืนกับจอนนี่นะครับ กลางลุกจะมีอับเดอิสโกแล้วก็อันโทนี่หน้าเป้าเป็นคูโชเฮอร์นันเดส ส่วนเรอัลบายาโดลิดนะครับวันนี้เล่นระบบ 4-1-4-1 ประตูเป็นเฟเรล่าครับกองหลังมีซินวาซานเชสไอดูแล้วก็กองเดล่ากลางรับเป็นยูลิชนะครับ แล้วก็กลางรุกจะมีมาชิสกิลิชกาบี้แล้วก็โมโร หน้าเป้าเป็นลาตาซ่านะครับ แมตช์นี้ก็เงื่อนไขเนี่ยเป็นเรเบติสยิง2ลูกยกนะครับบังคับต้องยิงถึง3ประตูเลย เป็น rate ที่ค่อนข้างแพงมากนะสำหรับทีมอย่างเรเบติสนะผมว่าเรเบติสเนี่ยผลงานดีจริงแต่ ชนะคู่แข่งไม่ได้ถล่มทลายขนาดนั้นนะครับ นัดนี้ผมเลยเชื่อว่าจะขอเชียร์ไปที่เรอัลบายาโดลิดนะทีมเยือนผมว่าแพ้ไม่น่าเกิน3ประตูครับจะแพ้สัก 0-2 หรือ 1-2 แล้วก็คู่นี้เชียร์ที่สกอร์ต่ำครับผมว่ายิงไม่เกิน4ประตู ไปต่อคู่ที่5นะครับเป็นศึกโคปาอิตาเลียนะครับรอบรองชนะเลิศแล้วโบโลญญาพบกับเอมโปลีนะครับเตะเวลาตี 2อันดับในกันโชเนี่ยตอนนี้โบโลญญาอันดับ4นะครับ60คะแนนเข้าไปสู่พื้นที่ ลุ้นไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเอมโปลีเนี่ยอันดับ19เป็นรองบ๊วยครับ25คะแนนยังต้องดิ้นรนกันต่อเนื่องนะครับกับการหนีตกชั้น ฟอร์ม5เกมหลังครับโบโลญญาชนะ3เสมอ1แพ้1นัดล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านชนะอินเตอร์มิลาน 1-0 ด้วยนะครับได้ประตูจากริคาโดออโซลินีช่วงนาทีที่90เลยนะ ผลงานในบ้านของโบโลญญาเนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ ส่วนเอมโปลีนะครับ5เกมหลังเนี่ยเสมอ3แพ้2นัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเวเนเซียไป 2-2 นะครับก็เป็นทีมคู่แข่งหนีตกชั้นทั้งคู่นะ ไปดูสถิติการเจอกันนะครับ5เกมหลังโบโลญญาชนะ3เสมอ2นะครับนัดล่าสุดก็คือเจอกันในโคปาอิตาเลียเกมแรก เอมโปลีแพ้คาบ้านให้กับโบโลญญาไป 0-3 เพราะฉะนั้นเกมนี้โอกาสที่เอมโปลีจะพลิกสถานการณ์ก็คือต้องชนะโบโลญญา 3-0 ให้ได้นะครับเป็นสกอร์ที่ยากมากๆเลยสำหรับทีมเยือนในเกมนี้ มาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับโบโลญญาเกมนี้จะไม่มีลูอิสเฟอร์กูสันดาวิเดคาราเบรียนะครับรวมถึงประตูมือหนึ่งลูคัสโคลุปสกี้นะครับเจ็บอยู่ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ล่าสุดนะครับนิโคโลคาซาเล่เนี่ยกองหลังดาวรุ่งก็เจ็บไหล่เพิ่มไปอีกหนึ่งรายนะครับ ส่วนเอมโปลีนะครับขาดหลายคนเลยนะครับพวกเจ็บยาวอย่างยูซุฟมาเล่คริสเตียนคูอาเม่ไซมอนซูคอฟสกี้นิโคลัสฮาร์ตซาบ้าซาโซนอฟแล้วก็เปียโตเปกรี แล้วก็มีรอเช็คฟิตอาเดียนอิสไมลีด้วย นักเตะกองหลังอัลเบเนียนะครับ แต่ข่าวดีคือจะได้โอลาโซบาเคนกับติโนอันโจลินหายเจ็บกลับมารวมถึงเลียมเฮนเดอร์สันนะครับพ้นแบนกลับมาในเกมนี้ได้ ไปดูรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงนะครับโบโลญญาประตูเป็นลาวาเลียนะครับกองหลังมีเดอร์ซินเวสตรีบิลเคมาลูคูมีแล้วก็ลิโคยันนิสกลางมีโมโรกับโปเบก้านะครับเล่นเป็นกลางคู่กันตัวรุกก็จะมีริคาโดออโซลินีฟาเบียแล้วก็คัมเบียกี้หน้าเป้าเป็นคาสโตรนะครับ ส่วนเอมโปลีวันนี้ประตูเป็นเซเกตินะครับกองหลังก็จะมีมัตเตเดอชิโย มาเรนุชชีแล้วก็ตอสโตเป็นหลัง 3 กลางจะมีจาซี่ครับเฮนเดอร์สันโควาเลนโกแล้วก็เปสเซล่ากลางรุกจะเป็นโซบาเคนกับฟาซินี่แล้วก็หน้าเป้าเป็นโรเบโตโคลัมโบนะครับ แมตช์นี้เงื่อนไขเนี่ยเป็นโบโลญญายิง1ลูกยังเจ็บตัวอยู่นะครับต้องยิง2ประตูขึ้นไปนะครับถึงจะปลอดภัย ก็ผลงานช่วงหลังเนี่ยไม่ต้องสืบครับโบโลญญาดีกว่าเยอะแล้วก็ฟอร์มในบ้านดีมากๆนะ ส่วนโบโลญญาเนี่ยผมว่าเกมนี้มีสิทธิ์นะครับที่พวกเขาจะทิ้งเลยนะไปเน้นในลีกดีกว่าเพราะว่ากำลังหนีตายอยู่บอลถ้วยเนี่ยตาม3ลูกแล้วมันตามยากมากผมว่าเกมนี้ก็จะเป็นโบโลญญานะครับที่ย้ำแค้นเปิดบ้านชนะไปได้สัก 2-0 นะครับ ส่วนสกอร์รวมเนี่ยผมว่าออกสกอร์ต่ำนะ นัดนี้โบโลญญายิงสัก 2-0 เนี่ยผมว่าก็พอละไม่น่าจะต้องไปเร่งยิงเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับเก็บแรงไว้ในบอลลีกบ้าง ข้ามไปที่คู่ที่6นะครับเป็นศึกเอเรดิวิซีลีกฮอลแลนด์นะครับทเวนเต้พบกับ PSV เตะเวลาตี 2อันดับตารางล่าสุดทเวนเต้อันดับ5ครับ48คะแนนนะโอกาสเข้าลุ้น top four เนี่ยน่าจะยากแล้วครับเพราะว่าตามเยอะ เพราะนั้นก็ต้องรักษาพื้นที่เพลย์ออฟตรงนี้เอาไว้นะครับส่วน PSV เป็นรองจ่าฝูงครับอันดับ2 64คะแนน ตอนนี้ตามอาแจกจ่าฝูงเนี่ย9แต้มนะครับ แมตช์นี้ก็ต้องชนะเพื่อลดระยะห่างให้ได้นะถ้าหากยังต้องการลุ้นแชมป์ต่อนะครับ ไปดูฟอร์ม5เกมหลังทเวนเต้เนี่ยชนะ1เสมอ2แพ้2 4เกมหลังเนี่ยฟอร์มหลุดนะครับทเวนเต้เนี่ยไม่ชนะใครเลย นัดล่าสุดก็บุกไปเสมอกับ PEC สโวครับ1-1 ส่วน PSV 5เกมหลังชนะ3เสมอ1แพ้1เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มอันเมียซิตี้ถึง5-0นะครับเจอทีมบ๊วยก็จัดการยิงไปเละเทะเลยนะครับมาดูสถิติการเจอกันของคู่นี้5เกมหลัง PSV ชนะทั้งหมดเลยนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นการเล่นในบ้านถึง4นัด เกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยก็เป็น PSV เปิดบ้านถล่มทเวนเต้ถึง 6-1 นะครับ มาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับทเวนเต้เกมนี้ขาดมีสฮิวเกอร์นะครับกองหลังทีมชาติอินโดนีเซียติดโทษแบนนะครับแล้วก็ไม่มีเทเลอร์บูธแซมแลมเมอร์แล้วก็เจราอัลเดอร์นะครับบาดเจ็บทั้งหมดส่วน PSV ขาดลูคัสเปเรสกับริคาโดเปปี้ครับ2กองหน้าที่มีการบาดเจ็บ ไปดูผู้เล่นที่คาดว่าจะลงนะครับทเวนเต้เล่นระบบ 4-2-3-1 ประตูเป็นลาสอูเนอร์สตอร์ กองหลังมีไคเปอร์ครับฮูเลนเบกลาเกอร์เบียเก้แล้วก็รอยนะครับกลางเป็นแรปกับซาดิเล็กกลางรุกจะเป็นลาตาเยฟนะครับลอสแล้วก็สไตล์นะเซมสไตล์เนี่ยเป็นดาวซันโวประจำทีมครับ เล่นเป็นหน้าต่ำแต่ยิงไปแล้วถึง23ประตู แล้วก็หน้าเป้าเป็นตัวเก่านะครับลิกกี้ฟานวอฟสวิงเคิล ส่วน PSV เล่น 4-3-3 ประตูเป็นวอเตอร์เบนิเตสนะครับ หลังมีเลเดสมาฟรามิงโกบอสคารีแล้วก็จูเนียร์ กลาง3มีไซบารี่เวียมันแล้วก็ทิลแมนนะครับ กองหน้าจะมีโยฮันบากาโยโก้ครับโนเอลแลงแล้วก็ลุกเดอยองนะครับ แมตช์นี้เงื่อนไขเนี่ยออกมาเป็น PSV ชนะ 1 ลูกยังไม่อิ่มนะครับบังคับต้องยิง 2 ประตูถึงจะอิ่มท้องนะ คู่นี้ต้องบอกว่าจริงๆแล้วทเวนเต้เนี่ยในลีกฤดูกาลนี้เป็นทีมที่เล่นในบ้านดีมากนะครับพวกเขาแพ้แค่เกมเดียว เพิ่งจะแพ้เมื่อเดือนที่แล้วนี่เองนะกับเฟเยนูร์ดอย่างไรก็ตามช่วงหลังทเวนเต้ผลงานไม่ดีเลยนะครับฟอร์ม drop มา4นัดแล้วส่วน PSV เนี่ยช่วงหลังกลับมาฟอร์มดุอีกครั้งหนึ่ง2นัดหลังเนี่ยยิงได้ถึง8ประตูนะครับเกมนี้ผมเลยขอเชียร์ไปที่ PSV ครับจะบุกมาชนะได้ด้วยสกอร์ 3-1 นะแล้วก็คู่นี้เชียร์สกอร์สูงนะครับ ปิดท้ายเกมคู่ที่7นะครับเป็นศึกเตอร์กิสคัพแทรปซอนสปอร์พบกับกอสเตเปครับเวลาเที่ยงคืนครึ่งมาดูอันดับในลีกนะครับแทรปซอนสปอร์อันดับ7 42 คะแนนนะครับส่วนกอสเตเปอันดับ10 40 คะแนนก็ถือว่าไม่ได้ห่างกันมากนะสำหรับศักยภาพทั้งคู่ ฟอร์ม 5 เกมหลังแทรปซอนสปอร์ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ นัดล่าสุดบุกไปชนะอาดานาเดเมียสปอร์ 1-0 ส่วนกอสเตเป 5 เกมหลังชนะเกมเดียวเสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 นัดล่าสุดเล่นในบ้านนะครับเสมอกับเบสิกตัสได้ 1-1 นะครับ มาดูสถิติการพบกันของคู่นี้ 5 เกมหลังแทรบซอนสปอร์ดีกว่าชนะได้ 2 เกม กอสเตเปชนะ 1 แล้วก็เสมอกัน 2 ครั้งนะครับ แมตช์ล่าสุดเป็นแทรบซอนสปอร์เปิดบ้านเสมอกับกอสเตเปไป 1-1 นะครับ มาดูความพร้อมผู้เล่นนะครับแทรบซอนสปอร์เกมนี้ขาดเดนิสดรากุสนะครับศูนย์หน้าโรมาเนีย ฮูเซยินเติร์กเมนแล้วก็โอนูราเซวิคานนะครับบาดเจ็บทั้งหมด เช่นเดียวกับกอสเตเปนะครับไม่มีฮวนยามาซินวาโนวาตุสมิโลชีแล้วก็ไอแซคโซเรสเป็น4คนที่เจ็บทั้งหมดมาดูรายชื่อผู้เล่นที่น่าสนใจกันนะครับแทรบซอนสปอร์เนี่ยก็นำทัพโดยซิมอนบันซ่านะครับศูนย์หน้าดีอาร์คองโกยิงไปแล้วในลีกเนี่ย18 ประตูแล้วก็มีพวกบูฮัมเหม็ดชามเปโดมาเฮโลโอซานตูฟานะครับตัวทีมชาติตุรกีแล้วก็เอเดนบิสกานะครับส่วนกอสเตเปฝากความหวังที่โลมูโลนะครับดาวซัลโว 11 ประตูเดวิดเทียนิชนะครับแล้วก็นักเตะญี่ปุ่นนะครับคูริวมัตสึกินะ นัดนี้เงื่อนไขเนี่ยออกมาเป็นแทรบซอนสปอร์ครับเหนือกว่า 0.25 นะ คู่นี้ต้องบอกว่าสูสีกันมากมีโอกาสออกได้หลายทางเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้ผมขอเชียร์ไปที่เจ้าถิ่นครับแทรบซอนสปอร์เล่นในบ้านเจอกอสเตเปเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเก็บชัยได้นะผมว่าเกมนี้ก็จะเฉือนชนะได้ครับสัก 1-0 ส่วนสกอร์รวมเชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับ ไปสรุปทั้ง 7 คู่กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่แรกแอตเลติโกมาดริดกับราโยบายกาโนเชียร์ไปที่แอตมาดริดครับเปิดบ้านชนะ 2-0 คู่นี้น่าจะเชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ที่ 2 โอซาซูน่ากับเซบีย่าครับขอเชียร์เซบีย่าบุกมาเสมอ 1-1 แล้วก็เชียร์ที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ที่ 3 เลกาเนสกับจีโรนาครับขอเชียร์จีโรนานะบุกมาชนะ 1-0 แล้วก็เป็นอีกคู่ที่น่าจะออกสกอร์ต่ำ คู่ที่ 4 เรเบติสกับเรอัลบายาโดลิดนะครับขอเชียร์เรอัลบายาโดลิดนะครับผมว่าแพ้ไม่ขาดไม่น่าเกิน 3 ประตูนะ จะแพ้สัก 0-2 หรือ 1-2 นะครับส่วนสกอร์รวมไม่น่าเกิน 4 ประตูเชียร์ที่สกอร์ต่ำ คู่ที่ 5 โบโลญญากับเอมโปลีครับเชียร์ที่โบโลญญาได้เลยนะครับ จะชนะแบบเต็มอิ่มครับ 2-0 แล้วก็เชียร์ที่สกอร์ต่ำ คู่ที่ 6 ทเวนเต้กับ PSV ครับขอเชียร์ไปที่ทีมเยือนครับ PSV บุกชนะ 3-1 คู่นี้เชียร์ที่สกอร์สูงนะครับแล้วก็คู่ที่7แทรบซอนสปอร์กับกอสเตเปขอเชียร์แทรบซอนครับจะเปิดบ้านเฉือนชนะ 1-0 แล้วก็คู่นี้สกอร์จอกที่สกอร์ต่ำนะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมด7คู่นะครับที่มาฟันธงเลือกกันมาเน้นๆเลยวันนี้นะครับก่อนจะลากันไปนะครับขอย้ำอีกครั้งนะครับกับกลุ่ม VIP นะครับ สามารถกดติดตามแล้วก็เข้ากันได้เลยนะครับในกลุ่มเนี่ยทุกวันก็จะมีการแจกทีเด็ดระดับ VIP นะครับใครยังไม่ได้เข้าตอนนี้ถือว่าเสียโอกาสเลยนะแล้วก็ตลอดวันเนี่ยเขาจะมีการนำเล่นบอลสดด้วยนะครับรับรองเลยว่าพาบวกทั้งวันแน่นอนใครเป็นคอบอลเป็นสายเชียร์สายลุ้นแนะนำว่าห้ามพลาดนะครับกดตามลิงก์ด้านล่างที่เราแปะเอาไว้นะครับแล้วก็เข้าไปจอยกลุ่มกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนนะครับทั้ง7คู่ที่ฟันธงกันไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านคืนนี้โชคดีกับ ทีมที่เชียร์ละกันนะครับสำหรับวันนี้บอลสเต็ปเซียนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ